ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจเดย์ The Wild โหดดิบดุเถื่อน ไอ้ไอ้ควชาไม่ฟังแห่งจริงใจเลย
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
สวัสดีครับชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้คุณกำลังฟัง Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันอยู่นะครับ ขณะนี้ก็เวลาบ่ายสองนาฬิกาห้านาทีนะฮะ ก็อยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับ ก็อยู่กันยาวๆจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับ ส่วนดีเจเดย์นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาอยู่นิดนึงนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลย ใครอยากฟังเพลงอะไรนะครับ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยนะครับที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ หรือว่าจะโทรมาคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ฟังนะครับได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะครับ ก็โทรมาเลยนะครับที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะก็ชั่วโมงนี้นะครับก็บอกว่ากิจกรรมเยอะมากมายเลยนะครับ แต่ขอเริ่มต้นชั่วโมงนะครับกับเพลงเพราะๆกันก่อนเลยนะฮะจาก sixty Miles นะครับกับเพลงจักรวาลนะครับแล้วก็ยังมีของหนุ่มก้าวจิรายุลองมณีนะครับซึ่งหนุ่มคนนี้ก็จะไป Seed โชว์กับเราด้วยนะครับที่ชะอำนั่นเองนะครับ กับเพลงวินาทีเดียวเท่านั้นครับ และนี่คือลัติกานะครับจาก Jetsetter นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเก๊กจาก
ครับผม
The Rich Man Toy
อืม
แล้วก็มีใครนิยามจาก อี ที ซี นะครับซึ่งเพลงนี้นะฮะก็ได้อยู่ Seed Chart Top ยี่สิบอันดับที่หนึ่งของเราด้วยนะครับ
โอ้โห สัปดาห์ล่าสุดเลยแรงจริงนะครับจักรวาลจาก
อืม
City Miles ด้วยนะฮะอ่ะตอนนี้อยู่ผมด้วยนะฮะ กับดี
ดีเจเย
เจ Day นะครับและ ดี เจอ้นนั่นเอง
้ นั่นเองนะฮะ
มาในวันที่ สิบหก เมษายน
ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะพี่
วันหยุดต่อไป
วันนี้มี plan จะไปไหนไหม
วันนี้ฮะ
ครับ
ผมก็จะมีแผน มั้ง
มั้ง <laughs> นะ
ก็อาจจะไปแถวๆนี้
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานผมเองก็ไปเล่นมาแถวๆนี้เหมือนกันแถวๆนี้เหมือนกัน
ไปที่ไหนมาไปที่ไหนมา แถวๆนี้
แถวๆนี้
อ่า Royal City Avenue ใช่ไหม
เอ้ย <laughs> ชื่อแม่นะแถวๆนี้รู้
เฮ้ยไม่มีใครรู้จักหรอกเขารู้จักกันชื่อย่อ
อืม
ชื่อเต็มไม่ค่อยมีใครรู้จักกัน
นั่นสิ
นะฮะ ก็สนุกสนานกันไปเมื่อวานผมก็ไปมานะฮะเมื่อวานผมไปสองที่ด้วยกันไปแถวบ้านแล้วก็ไปที่
ครับ อืม
Royal City Avenue
ครับ <laughs> มันรู้สึกว่าเป็นที่ที่คนไปเยอะมากเลยนะ
เยอะเหลือเกินนะฮะเออก็จะมีร้านเอ่อหกหกเนี่ย
เยอะมาก
<laughs> เยอะเหลือเกินนะฮะ แต่เมื่อวานผมก็ไปร้านเอ่อผอมเพรียวมา
<laughs> เยอะจริงๆครับ
ผอมเพรียวก็ เล่นน้ำอย่างเดียวเลย
แนะนำอย่างเดียวเลย
หนาวมากๆน้ำแข็งนี่จะแพงไปไหนไม่รู้
อืม โอ้ยน้ำแข็งโอ้โหเดินมานี่เขาน้ำเย็นมากเลยนะ
ครับ
แล้วสาดแล้วจี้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 ตลอดเลย
โอ้ผมบันสุดเลยเอ่อตอนแรกมีถังน้ำแข็งไง
มันสุดเลย ครับ
พอน้ำแข็งหมดแป๊บเดียวเลยฮะ โอ้โห เอาถังนั้นสาดสนุกมากๆ
เออ
แล้วจะได้ยินคนร้องฮะ
ฮะ
โอ้
เออ
เอ้
นะเวลาร้องนี่เรามีความสุขนะ
เรามีความสุขฮะเขาก็สนุกเขาก็สนุก
ใช่ยิ่งเป็นเสียงผู้หญิงร้องนี่มีความสุขมาก
ไอ้ อย่างนี้เหรอ
เอออ่ะเรามาพูดถึงนี่ดีกว่าเรามาเรียกสายดีกว่านะครับ
คุณนิกนะ ครับผมชาว Seed คนไหนที่เป็นแฟนคลับนะครับเราจะให้เลยดีกว่ากับสองหนุ่มนะฮะแบรนด์ดูโอนะฮะอย่างหนุ่มนิชคุณและหนุ่มพีชนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนเพราะวันนี้แบรนด์ซุปไก่สกัดเขามีของขวัญพิเศษสุด
อืม อืม
Exclusive นะครับจากดูโอพรีเซนเตอร์ครับสองหนุ่มเนี่ยมามอบให้กับชาว
ครับ
Seed กับเสื้อยืด Limited Edition ครับที่แจกกันแบบง่ายๆเลย
น่า
ช่วงหน้าครับห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวจะมาแนะนำกันให้ฟังในช่วงของ Seed Best Seller ครับ
ครับผมก็โทรมาเลยนะฮะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับก็สำหรับตอนนี้นะฮะใครที่อยากร่วมสนุกผมมีเสื้อยืด Limited Edition นะครับจาก Duo Presenter นะครับนิชคุณแล้วก็ Peach พัชระนะฮะพร้อม gift set ด้วยจากแบรนด์ซุปไก่สกัดมามอบให้นะฮะกติกาเอ่อกติกานะครับก็ไม่ยากเลยแต่แค่จำโค้ดนี้ไว้ให้ดีๆ
ครับผมโค้ดของเรามีอยู่ว่า
ฟังดีๆอืม
ของขวัญพิเศษจากแบรนด์ซุปไก่สกัดที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และโทรมาเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ครับ
ครับ
เอาละครับมาถึงช่วงนี้กับ Seed Best Seller นั่นเองอย่างที่เราสองคนได้บอกไปก่อนแล้วว่าวันนี้เนี่ยแบรนด์นะครับเขามีของขวัญสุดพิเศษจากสองหนุ่มแบรนด์ดูโอนะครับกับ
ครับ
นิชคุณและพีทพัชระนั่นเองนะครับมามอบให้แบบง่ายๆเพียงแค่วันนี้นะครับคุณซื้อแบรนด์ซุปไก่สกัดหรือว่าแบรนด์เอ่อ
ซุปไก่สกัด
ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อม
ครับ
นะครับขนาดใดก็ได้นะครับสองขวดในใบเสร็จเดียวกันนะ
อืม
ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับเสื้อยืด Limited Edition ทุกสัปดาห์ที่แจกกันถึงนะครับสัปดาห์ละสองร้อยรางวัลรวมถึงสี่สัปดาห์ด้วยกันครับ
ครับก็ง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่คุณนะครับพิมพ์ บี ซี นะครับตามด้วยเลขที่ใบเสร็จนะครับสิบหลักนะฮะแล้วก็ส่งมาที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับข้อความละสามบาททุกเครือข่ายเลยส่งเยอะนะฮะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะเลยฮะตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคลิกเลยนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบรนด์ เวิลด์ไทยแลนด์ นะครับแบรนด์ บี อาร์ เอ เอ็น ดี แล้วก็มี S ด้วยนะครับแล้วก็ World Thailand นะครับก็ของรางวัลสุด Exclusive นะครับแถมมีจำนวนจำกัดแบบนี้นะฮะยังไงก็ต้องรีบหน่อยละกันนะครับอืมนะก็รีบๆหน่อยละกันเพราะว่าเรียกว่าเอ่อรางวัลอันนี้นี่คนอยากได้เยอะมากเลย
อืม
อืมตอน
จัดมา
ใช่นะครับ
โอ้เสื้อยืด Limited Edition จากสองหนุ่มอ่ะ
อืม
หล่อขนาดนี้
คนหนึ่งอยู่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในประเทศไทยส่วนอีกคนหนึ่งอยู่เกาหลีไม่ใช่ว่ามากันง่ายๆ
อ่า ครับผม ครับ
นะฮะก็รีบๆหน่อยละกันนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะผมก็มีเสื้อยืด Limited Edition นะครับจาก Duo Presenter นะฮะนิชคุณแล้วก็พีทพัชรานะครับพร้อม Gift Set นะครับ Gift Set จากแบรนด์ซุปไก่สกัดมามอบให้สำหรับท่านแรกนะที่โทรเข้ามานะครับอย่าลืมบอกโค้ดที่ถูกต้องด้วยละกันนะครับ
มาหน้าไมค์ของเรามาแล้วสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อคุณ
ค่ะ จุ๊บแจงค่ะ
คุณจุ๊บแจงอ่ะถามก่อนคุณ
อืม
ค่ะ
จุ๊บแจงฮะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมาบ้างจ๊ะ
อ่า
ก็ อาร์ ซี เอ ค่ะ
อันนั้นแน่
น่า ได้เจอหนุ่มหัวฟูสูงๆบ้างไหมครับ
ไม่เจอแล้วครับ
ไม่เจอค่ะส่วนใหญ่มีแต่แว้น
อ๋อ
ไปร้านไหนมาเนี่ย
เออ
อ่ะ
รอบนอกพี่รอบนอก
อ๋อรอบนอกนะ
รอบนอกรอบนอก
โอเคอ่ะมาตอบเลยดีกว่าว่าโค้ดของเราก็คือ
ของขวัญพิเศษจากแบรนด์ซุปไก่สกัดที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ
เย้
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะฮะคุณจุ๊บแจงนะครับ ก็รับกันไปเลยละกันกับเสื้อยืด Limited Edition นะครับ จาก Duo Presenter นิชคุณแล้วก็พีชพัชรานะครับ พร้อม gift set ด้วยจากแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะอ่ะ
ครับผม
โอเคหนึ่งสายหน้าไมค์เป็นผู้โชคดีของเราไปแล้วนะฮะยังไงช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยกับแบรนด์ซุปไก่สกัดนั่นเองครับ
ยี่
หนึ่งเพลงนะฮะจาก Swedish House Mafia นั่นเองกับ Greyhound นั่นเองครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ก็มี Black Hole นะครับจากก๊อฟพิชยะนะครับ แล้วก็ยังมีช่วง Seed Asian Break นะครับกับ My Boy กับ Sista นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีภาวะโลก Love นะครับกับ Seven Days นั่นเอง
โอ้โหไม่ได้ฟังกันนานนะฮะจัดให้ไป
ครับผม ช่วงนี้แล้วก็แน่นอนนะฮะกับหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับก็คือ Seed Hula Hook นั่นเองนะฮะช่วงเวลาที่จะเปิดให้นักสะสม
ครับผม
Seed Collection นะครับมาร่วมสนุกกันแบบง่ายๆเลย แค่ Stay tuned นะครับฟัง Seed 97.5 FM ของเรานะครับแล้วก็รีบโทรเข้ามาทายชื่อศิลปินนะฮะที่ผมเปิดฮุกให้คุณฟังที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสายผู้โชคดีที่โทรเข้ามาไม่สามารถทายชื่อศิลปินถูกนะครับของรางวัลก็จะตกเป็นของ
ครับ
เอส เอ็ม เอส แรกนะครับที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่ส่งเข้ามานั่นเองนะฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าหน้าไมค์ตอบผิด เอส เอส แรกเป็นผู้โชคดีแน่นอนแต่ว่า
ถูกต้อง
ตอนนี้หน้าไมค์โทรมาเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ฟังฮุกนี้แล้วทายให้ถูกนะครับ
ครับ
ทำไมต้องยากขนาดนั้น
แหม
มันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ
ไม่ยากเลยบอกว่า
อืม
ใครก็ตามที่อาจจะไม่เคยฟังเพลงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงของเธอก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นใคร เออ
ร้องเพลงไทยเหมือนเอ่อร้องภาษาฝรั่งเศสนิดๆ
เออนะ เอออันนี้พี่
ลองเลยดู
ตื่นยังครับ
จริงๆผมฟังแล้วผมก็คิดอย่างนั้นนะ
เขาจะมีกลิ่นแบบ
เออมีสำเนียงของเขาไง
อืมนะฮะก็ยังไงก็โทรเข้ามาแล้วกันนะฮะศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามนะครับก็เมษายนนี้นะฮะก็จะรับกับเอ่อแก้วหน้า Seed
โอ้โห
เออแก้ว
คล้ายๆแก้วหน้าม้าแต่วันนี้เป็นแก้วหน้า Seed
ถูกต้องนะครับ <laughs> แหมดีจริงๆพี่แก้วมาร์คสกรีนอ่าการ์ตูนลายเส้นนะฮะหน้าดีเจ Seed ก็จะมีหน้าพี่ด้วย
อ๋อ ครับ
พร้อมดีเจ SeedSeven นะครับจะใส่น้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นก็ไม่มีปัญหา
ใส่น้ำร้อนหน้าเราจะเปลี่ยนนะ
นั่นนะ <laughs> คือเออนะฮะก็อย่าลืมโทรเข้ามาแล้วกันครับศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามนะครับเอ่อช่วงหน้าเราจะมารับสายหน้าไมค์กัน
จัดไป
เอาละฮะเข้าสู่ช่วง Seed Hula Hook นะครับ
ถูกต้องนะครับก็หน้าไมค์ของเราพร้อมแล้วนะฮะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อคุณ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทิพย์ค่ะ
คุณทิพย์นะ
อืม
ค่ะ
คุณทิพย์ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนมาบ้างครับ
อ๋อไม่ได้ไปอะค่ะ
ไม่ได้ไป
ไปมาวันเดียวคือที่เซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะ
อ้าว เอาไงแน่ไปหรือไม่ไปเนี่ย
เออ
<laughs> ก็ทำงานด้วยแล้วก็เลิกงานแล้วก็ไปก็ครึ่งครึ่งไปไปแล้วก็ไม่ไป
อืม
สรุปไปไม่ไป
ไป
ไป
<laughs> ก็แค่นั้น
โอเค
แหม วันนี้ไปเล่นไหนไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
อืม
อ่ะงั้นมาเล่นนี่กับเราดีกว่า
ครับ
ทายให้ถูกเดี๋ยวผมให้ฟังอีกหนึ่งทีเอออีกหนึ่งทีนะ
อืม
ได้ค่ะ
ทำไมต้องยากขนาดนั้น
ทำไมต้องยากขนาดนั้
อ่า
น
อันนี้คือศิลปินคนไหนครับ
ปามี่ค่ะ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
ใช่
มั่นใจเหรอ
เออ
มั่นใจมั่นใจ
อ่ะถูกต้อง
อ่า
รับไปเลยครับแก้วหน้าม้าของเรา
แก้วหน้าซีดแหมนะฮะก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับคุณทิพย์นะฮะก็รับไปเลยนะฮะอ่าแก้วหน้าซีดของเรานั่นเอง นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอ่ะโอเคเป็นผู้โชคดีของเราไปแล้วนะฮะรับของรางวัลไปเลย ยังไงตอนนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับ True Move H นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาซีกันต่อแน่นอนชั่วโมงหน้ากับ ดี เจ Day
และดีเจอ้นครับ
ครับผม
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจเดย์ The Wild โหดดิบดุเถื่อน ไอ้ไอ้ควายช้าไม่ฟังแห่งจริงใจเลย
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เอาละฮะ สิบห้านาฬิกาหกนาทีนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับ ของพวกเราดีเจอ้น แล้วก็ดีเจเดย์นั่นเอง
ครับผมเจอกันต่อแน่นอนตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดเพลงโดนๆให้กับชาวซีได้ฟังกันต่อแน่นอนนะฮะอย่าลืมว่าอยากฟังเพลงไหนสามารถส่งกันมาได้ทาง
นะ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นั่นเอง
ครับผม
ฟังเพลงนี้ดีกว่าผมว่าเป็นหนึ่งเพลงนะที่
อืม
<coughs> ถ้าใครอยู่ใน ช่วงวัยรุ่น
ครับ
แล้วได้ฟังเพลงนี้เนี่ยจะต้องชอบแน่นอน
ครับผม
เป็นเพลงที่ยังฮิตแล้วก็มีคนทำมา นำมาทำใหม่กันอีกโหเยอะนะ
อืม
หลายแนวมากๆเลยสำหรับเพลงนี้ฤดูร้อนนะฮะจากพาราด็อกครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็ไปฟังกันเลยครับ เอาละฮะ เข้าสู่ช่วง Seed Block of Film นะครับ ช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวจากแวดวงภาพยนตร์กันดีกว่านะครับ
ครับผมวันนี้เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรฮะ นี่ดีกว่าเป็นภาพยนตร์ที่
อืม เข้าทางพี่เลยนะ
เข้าทางผมเลยแล้วผมชอบมากแล้วก็ทุกภาคฮะต้องไปดู
เออ ชอบมาก ครับ
<coughs> รวมไปถึงหนุ่มๆหลายๆคนก็คงจะคิดแบบผมนะฮะ
อืม
ถ้าพูดถึงหนังตระกูลเกี่ยวกับรถแข่งแล้วก็ต้องหนังเรื่องนี้เลย The Fast and the Furious นั่นเองนะฮะ
อืม
กับหนังที่โอ้โหสร้างความประทับใจมาแล้วหลายภาคเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคแรกนะฮะเปิดตัวมาก็สนุกสนานกันไปหรือจะเป็นภาคพิเศษแบบว่าโตเกียวดริฟต์อย่างนี้
อืม อืม อ่า
นะฮะหรือว่าภาคล่าสุดก็เป็นการเหมือนแบบ reunion อีกครั้งกลับมาเจอกันนะฮะวินดีเซลนะฮะโอ้โหกลับมาบึกเหมือนเดิม
ครับ อืม ครับผม มึกเหมือนเดิม
ตอนนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้นะครับเขาก็เรียกว่าค่ายหนังต่างๆนะฮะก็พยายามหาสิ่งแปลกใหม่มาสร้างสรรค์กันอยู่เนืองๆเลยแหละแม้กระทั่งเกมนะครับของค่าย
ครับผม
อี เอ Sport นะครับชื่อดังอย่าง
โอ้
Need for Speed
นี่
นะฮะที่สตูดิโอสามค่ายยักษ์นะครับอย่าง Warner Brothers Sony นะฮะแล้วก็ Paramount นะครับต่างกำลังแย่งชิงเพื่อให้สตูดิโอของตัวเองนะฮะไปเป็นลิขสิทธิ์มาสร้างหนังเรื่องนี้
อืม
เออแต่ดูเหมือนว่า Paramount เนี่ยน่าจะมีลุ้นมากกว่าใครนะครับ
ครับผม
อืมว่า
และคาดว่าน่าจะมาแทนแฟรนไชส์ชื่อดังอย่างหนังตระกูล The Fast ได้นะฮะ โดยงานนี้ทางทีมงาน
อืม
อี เอ เนี่ยนะฮะ แจ้งว่าคนเขียนบทหนังเนี่ยนะฮะ ได้คุณจอร์จและจอห์นกาตินเนี่ยฮะจากเรื่อง
อืม
Real Steel นะฮะผมมาเขียนบทให้ส่วนจอห์นเนี่ยก็จะมานั่งตำแหน่งโปรดิวเซอร์อีกด้วยครับ
ครับ อือหือ
ซึ่งหนังเรื่องนี้ฮะ Need for Speed เป็นชื่อซีรีส์ของเกมแข่งรถนะฮะซึ่ง
ครับ
โอ้โหมีมานานมากๆแล้วอะ
อืมนานมากนานมาก
มากๆจริงโดยมียอดขายมาแล้วนะฮะ มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านชุดเลยทีเดียวสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ
อืม เพราะว่าด้วยความที่เอฟเฟกต์แล้วก็ภาพของเขาเนี่ยมันดูสวยงามแล้วก็เหมือนจริงนะฮะผมเองก็เล่นติดเลยมีช่วงหนึ่งติดมากแล้วก็มันจะมีการเรียกว่า up skill พอเราแข่งไปเรื่อยปุ๊บก็จะมีการเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อของมาแต่งรถ เออแล้วก็จะมีด่านหลายๆด่านมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสนุกมากเลยนะสำหรับคนที่ชอบอ่าเล่นรถอะไรอย่างเงี้ย
คือสรุปแล้วเนี่ยนะฮะ ค่ายหนังดังสาม
อืม
แห่งเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ใช่
Warner Brothers Sony หรือ Paramount เนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่อาจจะเป็นลุ้นว่า Paramount อาจจะได้มาสร้างหนังเรื่อง Need for Speed
ถูกต้อง
ต้องดูแล้วฮะว่าจะเป็นยังไง และจะสู้ The Fast and the Furious ได้หรือเปล่า
นั่นเองนะฮะ
ต้องรอติดตามนะฮะ แต่ว่ารอกันไปฮะ ดูแล้วคงอีกนานนาน
<laughs> นานนานจริงๆนะฮะ
แต่ถ้ามีก็คงจะดี แต่ผมว่าคงจะสร้างยากนะเพราะวันนี้
อืมสร้างยากสร้างยาก
Need for Speed มันก็ออกมาหลายรูปแบบ
ครับ
จริงๆตัวเกมก็มีเป็นเนื้อเรื่องให้ดูแล้วด้วย
ใช่
นะฮะ ก็ต้องติดตามว่าจะเป็นยังไง
โอเคนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวนะฮะแวดวงภาพยนตร์ได้นะครับในช่วง Seed Block of Film ของเรานั่นเองครับ เอาละฮะช่วง Seed Lady นะครับก็มาถึงแล้วนะครับกับ Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับก็จะมาเพิ่มองศาร้อนนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับให้ร้อนขึ้นเป็น สอง เท่ากับ สองสาวในกดจัมนั่นเองเนยและก็แจมนั่นเองนะครับ
เอ๊มาชื่อตอนนะครับ Lady to Please นี
อืมแปล่ว่าครั้งนี้ขอสองนะฮะ
ครับผม
ก็แล้วเขาจะคล้องแขนกันมาเป็นดีเจหน้าใหม่ให้กับ Seed เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
โอ้โห เนื้อที่เราคงไม่พอนะฮะกับการจัดรายการนะฮะ
ไม่พอ อืมไม่พอคือจะมีหนุ่มๆมาเต็มเลย
ครับผม
<laughs> พี่ได้อยู่ไหม
อยู่ฮะ
อยู่นะผมก็อยู่นะ
อยู่อยู่
เออเดี๋ยวเจอกันนะฮะโอเค
ผมเนี่ย ผมว่าผมเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ต้องรอติดตามดีเจดอท
อืม
ดีเจบาร์ดีเจวสินน่าจะเป็นยังไง
อืม เหรอ
นะฮะ
ไม่ดูตัวเองเลยนะ
แต่ผมไม่ดูแน่นอนนะฮะ ผมไม่อยากจะพูดนะ
ไม่อยากจะพูดนะโอเคแต่รับรองเลยครับว่างานนี้ดีกรีกรรมความมันนะครับฮาแล้วก็เรียกว่าจะสนุกแบบคูณสองแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามให้ดีนะฮะที่
แม่ ครับ
Seed 97.5 FM นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับ
ครับผม ถูกต้องนะฮะก็ติดตามให้ดีแล้วกันกับ Seed Lady ของเราในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณด้วยนะครับผมกับสิ่งดีๆที่มีในช่วงนี้กับ Seed Lady ครับ
ครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะฮะเรามาทิ้งท้ายด้วย Music Lexo Seed กันดีกว่านะครับช่วงนี้เราก็มาพร้อมกับวงดนตรีนะฮะที่มีชื่อเก๋ๆว่าทันสมัยนะครับอืม
ครับ ชื่อเก๋มากฮะเพราะว่าตั้งชื่อวงได้ง่ายๆว่าทันสมัยแบบนี้นะฮะก็ประกอบไปด้วยคุณจ๊อบกีตาร์บวกร้องนำนะฮะคุณต้าเล่นกีตาร์เออยากนะ
เก๋นะ เออ อืม ต้าต้า
แล้วก็คุณปุ๊เล่นคีย์บอร์ดนะฮะกับเพลงที่ส่งมาในวันนี้เพลงที่ชื่อว่าเพลงจากคนที่รอนะฮะ
ครับ อืม
ก็เหมาะกับช่วงนี้เลย Music Rexo Seed ของเราลองไปฟังกันดูแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้ากลับมานะฮะขอสองสายด้วยที่ศูนย์
นะครับ
สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามขอเพลงหน้าไมค์กันดีกว่าครับ
ครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจเดย์ The Wild โหดดิบดุเถื่อน ไอ้ไอ้ควายช้าไม่ฟังแห่งจริงใจเลย
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เอาละครับ สิบหกนาฬิกาห้านาทีนะฮะก็ขอต้อนรับนะครับชาว Seed ทุกคนเลยนะฮะเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนั่นเองนะครับก็เรียกว่าใครนะฮะที่อยากฟังเพลงอะไรนะครับก็ เหมือนเดิมเลยโทรมาหน้าไมค์นะฮะกับช่วงนี้ Seed You List เลยนะครับก็เป็นช่วงสุด Seed นะฮะสำหรับชาว Seed เลยฮะทุกเพศทุกวัยนะครับจากทุกรั้วมหาวิทยาลัยเลยไม่ว่าคุณนะฮะจะยังอยู่ในรั้วมหามหาวิทยาลัยหรือว่าผ่านรั้วมหาวิทยาลัยมาแล้วหลายปีก็ตามนะฮะก็มาลิขิต list เพลงได้ทุกแนวเลยว่าอยากฟังเพลงอะไรเพลงเก่าเพลงใหม่นะฮะหรือว่าเพลงที่อยู่ในความทรงจำในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับก็แน่นอนโทรมาได้เลยฮะซึ่งครั้งนี้ก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับชาว Seed ในช่วง Seed You List นะครับก็เป็นอีกอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะครับจากรั้วมหาวิทยาลัยของคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิษย์เก่าหรือว่าเรื่องนักศึกษาใหม่นะฮะเราก็พร้อมเป็นช่องทางนะฮะให้ให้คุณนะฮะเพียงส่งข้อมูลนะครับที่คุณต้องการ ประชาสัมพันธ์นะครับมาที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า แอท จีเมล ดอท คอม นั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เลยฮะรับรองว่าเรื่องราวของมหาวิทยาลัยคุณนะฮะจะเป็นจะไปถึงเพื่อนๆของคุณอย่างแน่นอนเลยนะครับกับช่วงนี้ Seed You List นะครับซึ่งครั้งนี้ก็ สายหน้าไมค์นะครับก็พร้อมแล้วนะครับสองสายว่าอยากเพลงอยากฟังเพลงอะไรมาเลยแล้วกันครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อ่ะฮัลโหลครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อซาครับ
ชื่อซานะครับตอนนี้ยังเรียนอยู่หรือว่าเรียนอ่าหรือว่าเรียนจบแล้วครับ
ก็เรียนอยู่ครับปวสหนึ่ง
เรียนอยู่ อ๋อปวสหนึ่งนะครับโอเค
แต่ว่าเออ
ครับ ครับผม
เดือนหน้าครับ
อืม
ไปเป็นทหารแล้ว
ออกไปเป็นทหารแล้วโอ้รับใช้ชาติไม่ธรรมดานะครับคนนี้
ใช่ครับ
ต้องตบมือให้หน่อยนะครับเอาละฮะคุณซาอยากฟังเพลงอะไรครับผม
ขอบคุณครับ ฟังเพลงเยอะแยะครับ
เยอะแยะนะครับของ
ของบอสแจ๊สเค
อ๋อ Just K โอเคครับได้เลยครับอ่าคุณซาครับ
เออขอพูดอะไรหน่อยนะครับ
เอาเลยครับ
สตหนึ่งสองถ้าฟังอยู่นะ ตอนนี้ซาโทรติดแล้ว แล้วก็ฝึกงาน อย่าอู้กันให้บ้างนัก <laughs> เดี๋ยวอาจารย์มาเหมือนที่แล้วจะซวย
อ่า
อืม
ฟังไว้แล้วกันนะจ๊ะ
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะซวนนะครับเดี๋ยวจะไปเอ่อเรื่องจะไปถึงคุณครูอังคณาแน่
ใช่ครับถึง
เออโอเคนะครับขอบคุณมากครับคุณซาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอเคเรามาสายที่สองกันดีกว่านะพี่เดย์
สายที่สองของเรา สวัสดีครับ
เอาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดีเจโอดีเจเดย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออ้อมค่ะ
ชื่ออ้อมนะครับตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่ไหมจากฟังเสียงจากเสียงละ
กำลังจะขึ้นปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
กำลังจะขึ้นปีหนึ่ง ไปที่ไหนดี
เอ๊ะรู้สึกว่าจะมากรุงเทพหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
น่าว่าแล้วผมรู้แล้วว่าเป็นใคร
นั่นแน่ อ๋อ
<laughs> โอเคครับอยากฟังเพลงอะไรครับผม
คนกันเอง
เออขอเพลงคนที่แสนดีค่ะ
คนที่แสนดีนะครับของโทนี่ผี
มีไหมฮะคนที่แสนดีเนี่ย
ใช่
อืมมีหรือยัง
เออมีแล้วค่ะ
ไอ้ยะมีแล้วนะฮะ อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไร
ชื่ออ้นมาฮะ
อุ้ยพี่เดย์รู้ทัน
อ่า
นั่นแน่
<laughs> นะ
ดูดู
โอเค
คุณอ้อมไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน
เออ
ไปเล่นที่สีลมมาค่ะ
สีลมนะ
เพิ่งไปเมื่อวาน
ไปเมื่อวาน
เขาไปเมื่อวานเขาไปสีลมมา
ไปด้วยกันนะที่
หลาผมไป Royal City Avenue
<laughs> วันนี้วันนี้ไปเล่นไหมฮะ
นะ
ยังเหลืออีกหนึ่งวัน
วันนี้ไม่เล่นแล้วค่ะ
วันนี้พักผ่อนนะ
อืม
เหมือนผมเลยผมก็จะพักผ่อนแล้ววันนี้
ใช่
จริงเหรออย่าให้เห็นนะ เออโอเคครับอ้อมฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังแล้วกัน
พี่อ้นคะขอหลังไมค์ได้ไหมคะ
ครับ โอเคได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม กำลังจะถามเลย สวัสดีนะครับ อ้าว ยังไงเดี๋ยวเปิดให้แน่นอน สองเพลงนี้นะครับ รวมไปถึงใครอยากฟังเพลงไหนส่งมาได้ทาง สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า ส่งมาบอกด้วยละกันว่าวันนี้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันที่ไหน
อืม
นะจ๊ะ ส่งมาได้เลย อ้าวแล้วครับผมมาถึงช่วง Day Talk ผมอัปเดตสักนิดนึงดีกว่า
ครับ
นะฮะ หลายคนก็มีคนถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะฮะ
อืม
หรือว่าจะเป็นทางปากต่อปากก็ตามแต่
อืมครับ
นะครับ มีหลายๆคนนะฮะอยากจะรู้ครับว่าจะมีการแข่งขันนะฮะเริ่มฤดูกาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
การแข่งขันดริฟต์เนี่ยนะฮะเมื่อไหร่
อืม ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยจะมีตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ฮะ แต่ว่ามีเหตุขัดข้องนิดนึงก็เลย
อืม
เลื่อนฮะ ไปเริ่มนะฮะ
ครับ
เป็นสนามแรกก็คือเดือนหน้าเลยนะฮะ
ครับผม
วันที่นะครับผมวันที่หกและเจ็ดนั่นเอง
อืม
นะครับ เดือนหน้าเดือนอะไรฮะ
เดือนหน้าเดือนเมษามีนาเมษาพฤษภาพฤษภาใช่
ตอบมาได้เมษา
เมษาเดือนนี้สิ
พฤษภา
ทำไมเขาถึงเลื่อนนะพี่ถนนลื่นเหรอ
เอ
สาด่น้ำกัน
อ เราไปในจังหวัดหนึ่งที่
เออ
เสี่ยงนิดนึงเลยไม่ไปดีกว่า
อ๋อเหรอ
เลยกลับมาอยู่ที่กรุงเทพครับสนามแรกเนี่ยวันที่หกที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะที่สนาม
<laughs> ครับ อืม
Wonder World
Wonder World
นะครับก็อยู่ตรงข้ามกับแถวแฟชั่นไอแลนด์
ครับ
นะครับไปง่ายๆผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับใครว่างก็สามารถไปกันได้ครับ
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็สนามที่สองนี่จะไปกันที่พัทยา
ครับผม
นะฮะไปอีกหนึ่งงานนะฮะวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
อืม
นะครับ
พัทยาผมมั่นใจว่าคนไปดูเยอะนะ
เอ่อ เยอะเยอะ
อืม
พัทยานี่ถือว่าเยอะมากๆ
อืม
จริงๆเดือนนี้นี่มีสามรายการนะแต่ว่ามีกลางเดือนเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจว่าวันไหนไปที่มาเลเซีย
ครับ มาเลเซียด้วย
ใช่
โอ้ไม่ธรรมดานะฮะ
ก็ ฝากติดตามแล้วกันนะฮะใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการแข่งดริฟต์แบบนี้นะฮะ
อืม
ก็ติดตามกันได้นะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตแบบนี้แหละครับเดือนนี้ก็มีที่เมืองไทยของเรามีสองที่
ครับ
หกกับเจ็ดพฤษภาและยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะฮะพฤษภาเหมือนกัน
ครับผม
ติดตามแล้วกันนะครับ
ก็มีที่กรุงเทพกับพัทยา
ถูกต้อง
นะครับพี่ดิฟเอ่อพี่เดย์จะไปดิฟไหม
ไปแน่นอนนะฮะ
แน่นอนนะ
ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับและที่แน่ครับก็ใครอยากดูข่าวสาร ต่างๆการแข่งขันรวมไปถึงพูดคุยกับนักแข่งนะฮะก็เข้าได้เลยทาง
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ที มอเตอร์สปอร์ต
อ่าถ้าอยากพูดคุยกับพิตตี้ล่ะ
พิตตี้ก็อันนั้นก็ต้องถามดีเจอ้นนะฮะ
อ๋อถามผมเหรอ <laughs> โอเคครับและนี่ก็คือเด
ครับผม ช่วงนี้เลย Day Talk กันเองนะครับขอขอบคุณด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตทครับ
ครับผม ครับ
Day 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 Talk โดยผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตทหนึ่งในความภูมิใจของคนไทยที่ส่งออกไปจำหน่ายแล้วมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก
เดี๋ยวตอนนี้นะฮะขออีกสองสายดีกว่าใครที่อยากจะขอเพลงหน้าไมค์กับเราสองสายสุดท้ายสำหรับชั่วโมงนี้โทรมาเลยศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามครับ
ครับผมตอนนี้ไปพักเบรกกันก่อนนะครับ เอาละฮะเข้าสู่ช่วง Seed You List นะครับก็เหมือนเดิมทั้งสองสายตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
ครับผมมาเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อคุณ
ชื่อเอค่ะ
เออคุณเอครับ
หืม
ค่ะ
อ่าคุณเอ
อืม
วันนี้อยากฟังเพลงไหนดีจ๊ะ
ขอบคุณที่รักกันของโปสโตค่ะ
ขอบคุณที่รักกันนะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณใครดี
อืม
ขอบคุณพี่เดย์
อ่า
ขอบคุณดีเจเดย์แล้วก็ขอบคุณดีเจซีนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
อ่ะคุณอะไรนะ
คุณเอ
คุณเอ คุณเอไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนครับ
เออไม่ได้ไปค่ะพรุ่งนี้ไปทำงานนะคะ
อืมแล้ว
อืม
ค่ะวันนี้วันหยุด
ก่อนหน้านี้ได้ไปมาบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ได้ไปไปไหว้พระมาค่ะ
โอ้ดีดี
อืม
ค่ะ
ดีครับดีครับโอเคเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
หนึ่งสายแรกของเรานะฮะมีหนึ่งสายมาเลยสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
อืมชื่อคล้องกับผมเลยนะออยกับอ้น โอเคครับคุณออยอยากฟังเพลงอะไรครับผม
ให้เราเดินทางมาเจอกันค่ะ ของ
นั่นนะ
อืมนั่นน่ะ
พี่ดาค่ะ
โอ้โห
อื้อหือ
ให้อะไรนะให้อ้นเดินทางมาเจอออยอย่างนี้ไหม
เออ <laughs> แหมพี่เดนะโอเคนะฮะตอนนี้ออยยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ค่ะ
อื้อหือมาเต็มครับคนนี้ เป็นไงเราชอบเรียนวิชาอะไรไหมฮะ
ก็ชอบเรียนวิชาคณิตอะค่ะ
โอ
วิชาคณิต้
คิดเลขคิดเลขดีดีดี
เออคิดเร็วคิดเร็วนะ
ถามหน่อยดีกว่าไปเล่นสงน้ำสงกรานต์ที่ไหนมาไหมครับ
เออ อืม
อ๋อ ก็ไปมาค่ะ
ที่ไหนบ้างครับผม
ก็ไปเที่ยวถนนข้าวสารมา
อ๋อข้าวสาร
อืม
เป็นไงฝรั่งเยอะ
เห็นเห็นดีเจอ้นไหมฮะดีเจอ้นก็อยู่ที่ข้าวสารนะฮะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะฮะเขาของเออแขวนป้ายนะฮะคล้องคออยู่
เออ ป้ายอะไรครับ
ชอบจับ
<laughs> แม่เออนะ
ละเล่นละเล่น
โอเคครับโอเค
วันนี้จะไปไหนอีกไหมฮะ
อืมวันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่แล้วนะพักผ่อนพรุ่งนี้ไปเรียนเนาะ
อืม ครับ
หรือหยุดอยู่
หยุดอยู่เขาอยู่ในช่วงปิดเทอม
อ๋อ อ๋อครับพี่
นะฮะ
ครับผมครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเออลืมไปมัธยมนี่ปิดเทอมมาอยู่ใช่ไหม
อืม ปิดเทอมอยู่พี่
นะฮะลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
ทำงานอย่างเดียวเลยตอนนี้
เออช่วงนี้กำลังเก็บตังค์นะแต่งรถนะ
ครับผม แต่งรถนะเมียไม่มีก็เลยต้องแต่งรถไป
แล้วเมื่อไหร่เออ <laughs> โอเคฮะตอนนี้ก็ได้สองสายแล้วก็สองเพลงแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรก็ อันนี้เป็นส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วกันสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้ไปฟัง
อืม ครับผม ส่งมาได้เลยตอนนี้สองเพลงของเราเตรียมเปิดให้ฟังแน่นอนหนึ่งเพลงจากโปเตโต้ครับขอบคุณที่รักกัน
และนี่คือที่รักนะครับจากปราโมท ปาทานนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีฉันกำลังจะตายจากซีล
ครับผม ฉันกำลังจะตายจากซิลนั่นเองฮะ
อืมจาก <laughs> แหมพอแล้วก็ยังมีเอ่อให้รักเดินทางมาเจอกันนะครับจากไดโนฟินนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รักกัน
ครับ
จากเปอร์โต้จากสองสายที่โทรเข้ามา
อืมถูกต้องแล้วนะฮะยังไงวันนี้เวลาของเราสองคนคงจะหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะฮะชั่วโมงหน้าอยู่กันต่อดีเจข้าวและดีเจคิว
นะครับ ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้ดีเจโอและดีเจเดย์ลาก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
อ่าบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเหมือนเดิม
ถูกต้อง
นะครับก็ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ